น้ำมันเชื้อเพลิงและก๊าซธรรมชาติ หรือที่เราเรียกกันว่าปิโตรเลียม เป็นปัจจัยหนึ่งที่มีผลต่อการขับเคลื่อนเศรษฐกิจโลก เนื่องจากได้เข้ามามีบทบาทในชีวิตประจำวันของทุกคน ในวันนี้นะคะ เราจึงนำคุณผู้ชมมาทำความรู้จักกับแหล่งกำเนิดน้ำมันและก๊าซธรรมชาติกันค่ะ
ก็ปิโตรเลียมเนี่ย เป็นสิ่งที่เรารวมระหว่างก๊าซธรรมชาตินะครับน้ำมัน ซึ่งก็เกิดมาจากสิ่งมีชีวิตซากพืชซากสัตว์นะที่ว่าทับถมกันเป็นเวลานานแล้ว ก็ดูเข้าไปก็มากกว่าสิบล้านปีนะฮะ ก็ทับถมกันแล้วก็ ด้วยเงื่อนไขที่เหมาะสมเรื่องของความดันเรื่องของความร้อน นะฮะก็มีการเปลี่ยนแปลงทำให้เกิดเป็นของเหลว แล้วก็เป็นของไหลนะแล้วก็ไหลเข้าไป สะสมชั้นตัวอยู่ในชั้นดินหรือชั้นหินนะฮะ ก็เป็นระบบปิโตรเลียม บางส่วนเนี่ยก็จะ ถูก กัก อยู่ทางใต้ดินแต่ส่วนมากเนี่ยก็จะถูกปลดปล่อยออกมาในชั้นอื่นในชั้นบรรยากาศหรือบางส่วนก็ถูกเก็บกักไว้ในส่วนที่ไม่มีการไหล นะฮะส่วนที่เราขุดขึ้นมานะครับนำมาใช้ได้ก็คือส่วนที่มีการกักและก็สามารถจะไหลได้นะครับก็เราก็จะเอามา ดำเนินกระบวนการผลิต แล้วก็จำหน่ายต่อไป โอกาสที่น้ำมันจะหมดมีแน่นอนครับ มีแน่นอนเพราะว่าเป็นทรัพยากรที่ใช้แล้วหมดไปนะฮะเพียงแต่ว่าจะใช้เวลาอีกนานเท่าไหร่กว่าจะหมดนะฮะซึ่ง จริงๆแล้วเราก็ไม่รู้แน่นอนว่าจะประมาณเท่าไหร่ เพียงแต่ว่าในระยะเวลาใกล้เนี่ยเราก็พบว่า ปริมาณน้ำมันเนี่ยน่าจะมีเพียงพอกับการใช้ ปัญหาอยู่ที่ราคาเพราะว่าน้ำมันที่หาง่ายๆหรือว่าก๊าซธรรมชาติที่หาง่ายๆเนี่ยน้ำมันก็จะเริ่มน้อยลงไปทุกทีนะครับบริเวณที่หาง่ายเจาะจากบนฝั่งได้นะครับเจอเป็นปริมาณจำนวนมากนะครับ ในในอนาคต เนื่องจากน้ำมันถึงแม้จะไม่หมดในระยะเวลาสั้นแต่น้ำมันที่หามาได้ง่ายก็จะหมดไปเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นราคาโดยทั่วไปแล้วก็น่าจะสูงขึ้นไปเรื่อยๆเมื่อเทียบกับเมื่อเทียบกับในอดีต นะฮะแต่ว่าแนวโน้มจะเป็นอย่างไรในระยะสามปีห้าปีสิบปีอันนี้จริงๆก็ไม่มีใครตอบได้
เราจะทราบได้อย่างไรว่าใต้พื้นดินหรือใต้มหาสมุทรมีแหล่งน้ำมัน ติดตามชมการสำรวจปิโตรเลียมได้ในตอนหน้าในรายการวิทยาศาสตร์รอบตัวค่ะ